เอาไม้ผูกใส่คาดแล้วก็หมอบ มันจะเพียงนะ
เฮ็ดหยังล่ะ มึงถ่าย มึงถอดเสื้อกูเฮ็ดหยังแล้ว
บ่เคยหว่านเลย ย่านมันถี่มันห่างจัก หว่านบ่เป็นมันก็ถี่มันก็ห่างเด้ ดินมันแน่นแล้วจั่งหว่าน มันจั่งบ่ลงเนาะ มันจั่งค้างอยู่เทิง นี่หว่านแล้วเลยเนาะ หว่านลำประมาณสองสามรอบ อันนี้หว่านแล้วแล้ว แต่รู้สึกว่าถี่แฮงอีหลี อันนี้หว่านเองเนาะ ถ้าเบิ่งว่ามันขึ้นจักหน่อย คือสิถี่แฮง เบิ่งมันขึ้นนี่ เบิ่งเนาะ คือสิถี่แฮงอยู่ แล้วเบิ่งบ่อนฮ่ม นี่เห็นเม็ดข้าว โคตรถี่แฮง เม็ดข้าวเด้อ มันจะบ่เปลืองกล้าเนาะ คันเฮาหว่านถี่